ช้านักข่าว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ก็รองเท้าซื้อ
เราชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ จะพาทุกคน
ก็เลยเป็นที่มาของ เรื่องที่จะพาเรามา ครับ
เอาอันนี้ไว้ด้วย
อ่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะจะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าวันนี้นักเรียนชั้นม
ต้นทุนกลับมาที่ต้นทุน ต้นทุนในการ
.สี่มาทำอะไรกันนะคะ
ลงทุนทำ
พาไปสัมภาษณ์ครูกันค่ะ
เกมตัวนี้
Let's
นี่ค่ะ
ให้น้องทาย
go
ครูอ้อค่ะ
ว่าราคาเท่าไหร่
เราจะมาสัมภาษณ์คุณครูพัชรพรกันนะคะ ว่าวันนี้ได้อะไรบ้าง
น้อยไหมครับ
เอาสัมภาษณ์
เป็นไงบ้างคะครูวันนี้วันนี้วันนี้เขาสอนเรื่องอะไรกันนะคะ
อ่ะทีจอนะคิดนะคิดนะ
วันนี้กองทัพมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
หนังสือพิมพ์
เอ ไอค่ะแล้วก็สื่อสารมวลชนค่ะ
เล่มละแปดบาท มียี่สิบเจ็ดหน้า
อ๋อ
จ้ะ
แล้วแล้วคุณครูคิดว่าความรู้ที่เขาให้มาวันนี้เหมาะเหมาะสำหรับนักเรียนชั้นม
ขายทั่วประเทศไทย
.สี่ แค่ไหนคะ
ก่อนที่หนังสือพิมพ์นี้จะมาเป็นหนังสือพิมพ์นี้ได้
เราในฐานะที่เป็นนักเรียนเราคิดว่า
ต้องใช้คนเท่าไหร่ครับพูดต่อยหน้าหนึ่ง
หนูคิดว่าเหมาะสมมากค่ะเพราะเขาสอนในการใช้สื่อสารการทำอย่างนู้นขายอย่างนี้
ไง ต้องมีนักข่าวอยู่ในทุกจังหวัดไหม
ตามคลิปที่เขาให้ดูค่ะ
นี่นะคะตัวอย่างข้อสอบ
ต้องมีโรงพิมพ์ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องมีบก ต้องมี artwork
ขอบคุณครูอ้อมากเลยนะคะ
ต้องมีคนซื้อกระดาษ
ไปดู
ไปกัน
มีคน
ไปดู
ต่อ
ควบคุมการผลิต
ครูต่อไปกันค่ะ
ไปกันต่อ
มีพี่ๆขับรถหกล้อสิบล้อมาส่งตามต่างจังหวัด
หันมาถ่ายกลับค่ะหันมาถ่ายกลับหันมาถ่ายกลับค่ะ นี่นี่นี่
ให้ทายถามก่อนว่า
คนต่อไปเราจะไปถามคุณครูสุภักดิ์นะคะ
ประมาณเท่าไหร่
ไปค่ะ
ให้เดาไง
ขออนุญาตสอบถามนะคะ
ให้ทายให้ทาย
ครูคิดว่า
ให้ลองใช้
เขามาให้ความรู้เราวันนี้มีผลมีประโยชน์ต่อนักเรียนชั้นม .สี่
ความคิดดูว่าเอ๊ะถ้าตรงนั้นล่ะถ้าเราตรงนี้
แค่ไหนคะ
มสี่แค่ไหน
นี้ เอ๊ะโรงงานต้องกว่าจะมีห้องไว้ใส่รถ
ก็มีประโยชน์นะคะเพราะว่าจะได้ฝึกให้เรารู้จักทำ
ใส่เครื่องจักรต้องล้านหนึ่งเปล่าวะ
ทำอะไรนะทำคอนเทนต์เหรอทำ
อะไร
ทำคอนเทนต์
ใช่ค่ะทำคอนเทนต์ค่ะ
คำถาม
เออนั่นสิอย่างไรก็มีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ทุกเรื่องราว
ถ้าอยากตอบยกมือนะครับอ่ะ
อ่าเดี๋ยวคำถามมีแต่คำถามก่อน
สองหมื่นน้อยครับ
เอา
ไปทีไป
นี่ค่ะ
ครู <laughs> เราจะมาถามครูนงรักกันนะคะครูคิดว่าที่เขามาให้ความรู้เราวันนี้มีประโยชน์ต่อนักเรียนชั้นม
แต่ อะไรนะครับ
.สี่ แค่ไหนคะ
ให้
สวัสดีค่ะ
น้อยไหมครับ
เราจะมาถามความรู้สึกของครูนะคะ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครูคิดว่าที่เขามาให้ความรู้เราวันนี้มีประโยชน์ต่อนักเรียนชั้นม .สี่
อ่ะน้องน้องมา สามแสน
แค่ไหนคะ
นั่นน่ะสิคะ
สองแสนมากไป
มีประโยชน์มากเพราะว่ามันจะเป็นโอกาสของเด็ก
แสนหนึ่งมากไปครับ
ๆ นะคะ ที่จะสามารถต่อยอดความรู้อะนะคะ
แสนหนึ่งมากไป
เอาไปทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด เออ สามารถทำได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณมากค่ะมีประโยชน์จริงๆนะคะทุกคน
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว
แต่แต่แต่เราจะข้ามคุณครูนิพาพรไปได้ยังไงคะไปค่ะถามคุณนิพาพรนะคะ
ครูปามีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับความรู้ที่เขามาบอกเราวันนี้กับนักเรียนชั้นม
ทำหมื่นมากไปเอางี้ พี่
.สี่ และคุณครูทุกท่าน
พี่ขอหกคนแล้วกัน
มีความรู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีกับนักเรียนค่ะที่ได้รับประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆจากผู้ที่มีประสบการณ์
เอางี้ อ่ะคุณรู้คนช่วยผมครับคุณทำได้นี่
เนาะใช่ผู้มีประสบการณ์ตรงนะคะมามอบให้เด็กๆเด็กๆก็จะได้เจอคุณครูที่หลากหลายนอกจากเป็นคุณครูในโรงเรียนแล้วก็เป็นวิทยากรภายนอก
ไม่ต้องงาน นี่เล่นจะมาเยอะแล้วเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย โอ้ย
เลิศเลยค่ะ
เนาะ
คุณครูครูปามากนะคะ
ตั้งใจฟังด้วยนะคะ สี่ทับสองเดี๋ยวคุณครูไปให้สรุป
อ่ะคุณเอาน้องอ่ะ
ความรู้จากการฟัง
ของผู้หญิงกับผู้ชาย
จะไปคนต่อไปเลยนะคะทุกคนไปเลยค่ะ
เอาความว่องไวอะครับ
หมดแล้ว
ความเร็วของ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศกันนะคะ
ปีศาจคุณสามารถนำมาใช้ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ลงก่อน
รอรอพี่ตู้รอพี่ตู้
ถามครูค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสาม
สวัสดีนะคะ
อ่ะ
ครูครูรู้สึกว่าความรู้ที่เขามาให้วันนี้มีผลต่อนักเรียนชั้นม
เดี๋ยวดูนะ พี่เบียร์ดู
คือให้เขามาแตะตัวพี่ตู้เหรอ
สี่มีประโยชน์ในด้านไหนบ้างคะ ตอบเลยค่ะ
ก็อย่างน้อยเด็กๆก็ได้ใช้โลกโซเชียลให้เกิดประโยชน์เนาะแทนที่จะ
พี่ตู้วิ่งหนีเว้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเออเดี๋ยว
จิ้ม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 เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างงี้ก็ไม่ใช่ก็จะได้ใช้
แบบนี้ก็ดีนะ
อาชีพเกิดรายได้
แลบดีแลบดี
แล้วเลยค่ะ
เดี๋ยวขอถอดรองเท้าก่อน
ดูนะคะภาพบรรยากาศวันนี้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวพี่นะ
นักเรียนชั้นม
อ่ะ
ปริศนาคุณ
สี่
พี่เบียร์ดู
ปริศนา
เดี๋ยวเราไป
อ่ะ
เรา
สัมภาษณ์ต่อ
นับสามนะสามปุ๊บ
ไปกันต่อนะคะ
เน้นปลอด
โดดเลยนะ
สวัสดีค่ะ
เน้นปลอดภัยนะไม่เอานะไม่ใช่แย่งกันแล้วหัวแตกนี่คือจบเลยนะเลิกนะกลับบ้านเลยนะ
สวัสดีค่ะครูปริศนาค่ะ คุณเรามาพบกับคุณครูปริศนาปัญญา
คือ คืออยากออกมาแต่ไม่อยากให้ออกมาแล้วแบบ
ทรงวาจานะคะ แล้วก็คุณครูช่อเพชรศรีทรนะคะ
หัวแตกไม่เอานะ พี่ต้องคอยระวัง
เราจะมาถาม เราจะมาให้ครูช่อเพชรและครูปริศนาให้สามคำกับวันนี้นะคะ
ยกมือให้ยกมือพี่คนเหรอ
อ่ะ
สามคำค่ะครู
มาคู่ปริศนากันเลยนะคะหนึ่งสองสาม
อ่ะ
เอาสามค
บอกให้หกคนนะครับ
ยอดเยี่ยมจริง
พี่จะนับหนึ่งถึงสามแล้วออกมาหาตู้
ไปดูครูช่อเพชรกันค่ะ
ออกมาหาพี่นะอย่า
ง่วงนอนจ้ะ
มาหาพี่
มาผลักพี่นะ
โอ้โห อาจ้ะเราต้องไปเดินทางดู
นะ อ่ะพร้อมไหมพร้อมไหม
เพื่อนๆทุกคนกันนะคะ
เราไปดูหัวหน้าสายระดับม สี่ กันนะคะ
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมนะ
มาดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
หนึ่ง สอง
สาม
จะมาถามความรู้สึกครูวันทิตานะคะว่าที่เขามาให้ความรู้เราในวันนี้แบบให้ความรู้แล้วมีประโยชน์ต่อนักเรียนชั้นม สี่ ยังไงบ้างคะ ในฐานะที่ครูเป็นหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าม สี่ นะคะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะยืนยืนเรียง
เอาก็อย่างน้อยนะนักเรียนก็จะได้กล้าแสดงออกเห็นไหมลูกเรียนไปเห็นไหมเนี่ยแย่งกันใหญ่เลยหนึ่งกล้า
ยืนเรียงเป็นห้องอ่ะนี่มามาหลายห้องใช่ไหม เรียนเรียงครับ อันนี้ห้องหนึ่งห้องหนึ่งเอาอ่ะเรียนห้องใช่ไหมอ่ะ
นี่
ห้องหนึ่ง
สอง ได้รู้วิธีการ
จ้ะ
เอ่อโพสต์ในโซเชียลใน
ห้องห้องอะไรคะ
TikTok ไงคะการโปรโมตตัวเองค่ะ
ห้องสอง หก
ใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมคะ
เออใช่ใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์ค่ะ
แปด หนูยืนยัง
วันนี้ขอให้ครูบันทิตา
ยืนยัง
แหม
ให้สามคำกับวันนี้ค่ะ
สามคำ
แหม
สามคำวันนี้
ได้เปรียบเชียว
วันนี้ไปวันนี้ค่ะ
อ่ะอ่ะ
นิดนึง
love ทอทหาร
โอเค พี่ตู้ใส่ส้นสูงอยู่นะลูกอย่าไปถือสา
อ่ะแนะนำตัวก่อนเลย พี่ตัวไม่อะ
ไม่เอาเราเป็นเราฝึกเราฝึกบอกว่าวันนี้เป็นการฝึกทุกอย่างไม่ว่าจะมีออกมาข้างหน้าไม่ว่าจะทำอะไรถือว่าเป็นการฝึกฝนทุกอย่างนะครับวิธีคิดนู่นนี่นั่นถือว่าเป็นการฝึก ลองได้ลองฝึกดูอนาคตเราต้องใช้แน่นอนนะครับอ่ะฝึกดูนะจับไมค์
เรียนพี่ๆกองทัพบกทุกคน ไม่เป็นไร อ๋อ
กองทัพบก
เรียนพี่ๆกองทัพไทยและคณะครูและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆโอ้และสวัสดีเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคน ดิฉันนางสาวสุชาวดีสมพงษ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวชมพูนุช เวภูทอง สี่ทับหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุวีกระจง อยู่ชั้นม สี่ทับสองค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายโชคชัย อยู่ชั้นม สี่ทับหก
สวัสดีครับ ผมเด็กผมนายกิติพลแหวนวงอยู่ชั้นม สี่ทับแปดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันทนัทคำวิชัยม สี่ทับแปดค่ะ
อ่ะคนแรกก่อน เท่าไหร่คะ
สี่หมื่น
หกหมื่นครับ
แปดหมื่นห้าค่ะ
เก้าหมื่น
ได้คำตอบแล้วเนาะ
ได้คำตอบแล้ว มีคนที่ถูก
มีถูกไหม
มีมีมี เฉลยค่ะพี่เบียร์
คอลัมน์ นะครับคอลัมน์ตรงนี้ อ่ะฟังคำเฉลยมีคนตอบถูกกี่คนครับพี่โต้
สองสอง
อุ้ยสองคนเลยเหรอ ของขวัญมีชิ้นเดียวทำไงหยอกหยอก
เป่ายิงฉุบ
เป็นการตัดสินที่ perfect ที่สุดในชีวิต นะครับคอลัมน์ ที่เราเห็นเมื่อกี้ของปามานะครับราคา ห้าหมื่น บาทในการที่จะต้องจ่ายให้กับหนังสือพิมพ์ในการลงข่าวนะครับ แต่ถามว่า ปามายังมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่า นักข่าวที่หาดใหญ่รู้จักปามาตอนที่ท่าน ท่านก็เป็นคนดีเป็นคนช่วยเหลือคนอื่น วันหนึ่งที่ท่านลำบาก นักข่าวในหาดใหญ่ก็เลยนำคอลัมน์ของท่านไปลงให้ฟรี ในความโชคร้ายก็จะมีความโชคดีแต่ต้องบอกก่อนว่าในความโชคดีของป้าคือ เพราะป้าเป็นคนดี ป้าช่วยเหลือคนอื่นมาตลอดตอนที่ป้ามีมีมีตังค์เนาะ วันหนึ่งความดีนั้นก็จะมาตอบแทนป้า ทำให้ป้ามีคนมาซื้อรองเท้าดูแลครอบครัวได้จนถึงวันนี้ สิ่งที่ โลกกลมตรงที่ว่า โลกกลมตรงที่ว่า ลูกชาย คนกลางของป้ามา วันนี้ ท่านเป็นพันเอกพิเศษ เป็นผอ.กองของพี่นี่เอง พันเอกเสรีศักดิ์บัวทองนะครับ ในนี้ถ้าใครมองเห็นมันก็ มองไม่เห็นนะครับ เรื่องอะไรครับ ทำไหนหน้าที่ก็อย่างนี้แหละเหนื่อยหน่อยนะ อ่ะ เขียนว่าอะไรครับ บัวทองไหม ไม่ได้มั่วนะเนี่ยนี่คือเรื่องจริง พี่กำลังเล่าเรื่องจริงให้น้องฟังแล้วน้องก็สามารถที่จะนำไป คิดต่อได้ไปขยายผลต่อได้นะว่าเป็นเรื่องจริงเอาจริงไหมเพื่อนๆข้างหน้าจริงไหมครับโพทอง จริงเนาะอ่ะ กำลังนำเรื่องจริงมาเล่าให้น้องๆฟังให้น้องๆเห็นว่า ความ ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันมันมีผู้พิสูจน์นะไม่ใช่ว่าไม่มีการพิสูจน์แต่เราอาจจะไม่ได้มาบอกน้องๆหรือบอกน้องๆไปน้องๆก็จะนึกว่า จริงไม่จริงอันนี้ไม่รู้น้องก็จะปล่อยไปนะครับวันนี้พี่นำเรื่องจริง ที่พิสูจน์แล้วมาเล่าให้น้องๆฟัง นะเพราะพี่เชื่อว่าเจเนอเรชันน้องๆเนี่ยต้องการความจริง ไม่ต้องการการถูกบังคับถูกไหม ไม่อยากถูกบังคับ น้องๆรู้สึกว่าน้องๆโตแล้ว แต่น้องๆก็ยังคุยกันตอนที่พูดเอาหยอกหยอก อันนั้นมันเป็นต้องบอกว่ามันเป็นช่วงวัย ช่วงวัยของน้องๆน้องๆห้ามตัวเองไม่ได้หรอก แต่อย่างพวกพี่อ่ะ ห้ามได้เพราะพวกพี่ฝึกมา ไม่ใช่ฝึกมาหรอกถ้าพวกพี่คุยกันพวกพี่โดนวิดพื้น พี่ก็เลยเวลาผู้บังคับบัญชาพูดก็เลย เป็นลมยังไม่กล้าคิดดีๆทหารอ่ะฟังผู้บัญชาพูดเงี้ยยืนด้วยนะไม่ได้นั่งนะ ยังไม่กล้าเป็นลมอ่ะ เพราะอะไรเพราะถูกฝึกมาเยอะเกรงใจผู้บังคับบัญชาเนาะอ่ะอ่ะพี่ตุ๊กอันนี้ถูกสองคนนะครับห้าหมื่นบาทอ่ะใครไม่ถูก ขออภัยนะเป็นเกมเนาะเป็นเกม อ่ะเชิญครับเชิญเชิญนะครับลงครับ